สวัสดีครับข้าวเหนียวไก่ห่อนครน่านไม่ขึ้นราคามา ห้า ปีแล้วนะครับห่อละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับที่เห็นน้องเขาห่อนี่คือ ยี่สิบ บาทนะครับ ทุกคนนะครับ มีหมูกระจกมีหัวใจมีกึ๋นนะครับ แล้วก็มีตับมีเครื่องในนะครับ แล้วตรงนั้นก็เป็นเนื้อไก่ล้วนๆนะครับเรียกว่าชุบแป้งทอดกันนี่รสเด็ดๆกันเลยทีเดียวนะครับ มีหมูกระจกเรียกว่าแบ่งขายกันด้วยเลยนะครับถุงละ สี่สิบ บาทเบิ่มๆกันเลยนะครับ นี่เลยนะข้าวเหนียวไก่ห่อนครน่าน ยี่สิบ บาทยังมีให้กินนะครับ มาเจอมาเจอกันได้นะครับที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ลำลูกกาคลองหกปทุมธานีครับนี่น้องเขาตักนี่เลยว่า อื้อหือมีแยกด้วยนะครับ ไม่เอาข้าวเหนียวก็ได้นะครับ นี่นะเรียกว่าสั่งได้ตามใจเลยต้องการแบบไหนนะครับ เลือกเอาได้เลยรวมก็ได้ไม่รวมก็ได้เลยนะครับ น่ารักมากๆเลยครับสองสามีภรรยานะครับ บอกให้เลยว่าไม่ยอมขึ้นราคานะครับผมถามหลายครั้งแล้วนะ ไม่ขึ้นสักทีเลย แล้วก็จะไม่ขึ้นเลยผมถามเบื้องหลังแล้ว ยังไม่คิดจะขึ้นราคาและจะอยู่ราคานี้อีกยาวนานกระปาวสารกันเลยทีเดียวนะ ขายดีตลอดกาลต้องร้านนี้ครับข้าวเหนียวไก่ห่อนครน่านนะครับผม
อะไรครับ ประมาณมีขีด